ต้องนานๆนะครับมากินด้วยกันครับ อ๋อ กลางเลย เฮ้ยเอาตรงนั้นแหละ เออ พริกไทยไทยไปใส่เยอะเลยว่ะ อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยยังน้องเก้า
อร่อยมากเลยค่ะพ่อขา
โอเคงั้นเรามาลงมือกินกันเลย ไข่เขาจะมีคุณสมบัตินะครับช่วยให้หมูไม่ไหม้นะครับไม่ติดกระทะด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำซุปมีความนัวด้วยนะครับ
โอ้ยโอ้ อืม อร่อยร้อนร้อนร้อนอืม ร้อนๆนะครับต้องร้อนๆนะครับมากินด้วยกันครับ อือ อ๋อนี่ค่ะนี่ โชว์โชว์เลย นะคะอ่า อืม อืมอืมได้ค่ะ โอ้ นะครับน้องๆมากินด้วยกันนะครับน้องๆอืม นี่ค่ะ อร่อยโคตรๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะน้องๆรสชาติมันกลมกล่อมมากเลยค่ะรู้สึกมันมีกัดออกมาแล้วก็มันนุ่มมากเลยค่ะอืมอร่อยโคตรๆเลยค่ะเยี่ยม
เสร็จแล้วนะครับ หมูกระทะนะครับ วันนี้เราสองคนนำเสนอเมนู หมูย่างเกาหลี
ว้าว
เป็นไงลูกน้องเก้า ชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างได้ลองชิมไปแล้วนี่แอบชิมไปหลายคำเลย
รสชาติกลมกล่อมนุ่มกัดไปนะคะมันจะมีความนุ่มค่ะอืมอร่อยมากเลยค่ะ
อืม มาเดี๋ยวพ่อขอลองชิมบ้างสิ มามากินด้วยกันนะครับผมทุกคน
มากินด้วยกันนะครับน้องๆเรียนไม่ได้ยินมากเลย
อืม อันนี้ย่างจากเตาเลยนะครับ อืม
โอ้โอ้
อืม อืม
อืม
เอาเลยนะลูก
อืมเอาเต็มที่ค่ะ
เอาเต็มที่ครับ
อืม มีเส้น
อืม
เส้นหมี่ก็นุ่มมากแล้วค่ะ
อืม
นี่ค่ะดูดู กินก่อน
อร่อยนะครับ มากินด้วยกันนะครับ อืม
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 นี่นะคะนี่ลองชิมนี่กุ้ง
อืม
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
อืม อืมอืม
ช่วงนี้นะครับโควิดเราจะไปกินข้างนอกก็
เสียง
เสี่ยงนะครับ ก็เอามาทำกินที่บ้านกัน ลองเอามาทำกินที่บ้านกันดูนะครับ สูตรเนื้อย่างสูตรนี้รับรองว่าอร่อยครับ
อืม
แน่นอนการันตีครับ อืมเดี๋ยวพ่อตักให้ เราจะได้เอาขึ้นย่างใหม่ วิธีการย่างหมูนะครับ เราก็ใส่ไข่ลงไปในหมูหมักด้วยนะครับแล้วเวลาย่างกระทะก็จะไม่ไหม้นะครับสังเกตดูนะครับจะไม่ไหม้นะครับ
ขอนั่นหน่อยสิขอนั่นแหละกุ้ง
อ่ากุ้งอันนี้กุ้งให้น้องก้าวนะครับ
พอพอแล้ว
เอาผักไหม
เอาสิคะ
เออนี่ผักให้น้องก้าวด้วย
หนูชอบผัก เอาเอาเอาขอเห็ดค่ะว้า
อ๋อน้องก้าวชอบเห็ดด้วย อืมเก่งมากลูก มีให้หมดเลย เดี๋ยวพ่อย่างขึ้นใหม่ ดูนะครับ
พ่อหนู
อันนี้ให้น้องก้าวนะครับ น่ากินน่ากินนะครับ อ่า ของน้องก้าว อ่า
ของที่หนูชอบก็คือ โอ้โหโคตรร้อนมากเลยค่ะ อืม
นอนนอนชวนนอนนอนมากินได้สิลูก
พอดูขาให้ทายว่าอันนี้เป็นตัวอะไร
อันนี้คืออะไรเนาะ
รังผึ้ง
รังผึ้ง เห็ดไม่ใช่หรือคะ
ใช่ค่ะรังเห็ด
รังเห็ดนะคะ
น้องๆมากินได้เลยกันนะคะ
นอนนอน
น้องๆ
นอนนอนมากินกับพี่ก้าวนะคะพี่ก้าวชวนน้องนอนนอนมากินด้วยกันนะคะ
อืม อืม
อืม อร่อยอร่อยนะครับ มามามากินด้วยกันครับ อือ
นี่นะครับผัก
อืม
มันใส
อืม
หนูชอบหนูชอบกินผักให้แข็งแรง
อืม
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 กินด้วยกันนะครับ
มามาครับ
อืม
อืม
จับ
ตอนนี้ไฟเริ่มอ่อนนะครับ เดี๋ยวเติมไฟสักหน่อยนะครับ
น้ำจิ้มหนู
กินหมูย่างไล่โควิดนะครับ
นี่ได้เลยครับ
กินหมูย่างไล่โควิด
กินหมูวิดเรียกว่า
กินหมูย่างไล่โควิด
กินหมูวิดเรียกว่า
ไล่ก็ว่าง มีมุกด้วยนะ นอนนอน นอนนอนมากินกับพี่ก้าวนะคะนอนนอน
กินกันนะคะนอน
อืม
ๆอืม อืม
ไหนเอาผักมาหน่อยค่ะ ใส่ผักให้นะครับ อันนี้ผักบุ้งนะครับอืมผักบุ้งจีน
ผักบุ้ง
อันนี้ผักกราดนะครับผักกราด
ของจริงหมดเลย
สูตรเรามีข้าวโพดด้วยนะครับ
ข้าวโพดแบบไม่สุกนะครับ
มาจวดๆด้วยกันครับ โอ้ กินหมูย่างนี้ได้เหงื่อเลยครับ
หนูเหงื่อตรงไหนหนูไม่มีเหงื่อเลย เพราะเหงื่ออะไร
เหงื่อไหลไฟย้อย
หนูไม่มีเลย
อืม อร่อยไหมจ้าน้องก้าวจ๋า
อร่อยจ้ะก็ป๋า
อืม
เหงื่อย้อยมาถึงคางเลยนะคะ
น้องก้าวอิ่มยัง
ยังค่ะ
ยัง
ยังค่ะ
ยัง ยัง อ่าทำไมมันหอมอย่างนี้ อืมหมูก็เริ่มจะสุยแล้วนะครับ
หนูก็เริ่มจะกินหมดพอดีแล้วค่ะ
อื โหเพราะว่าจะเอาหมูย่างอีกพ่ออีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องไหน
อืมอ่า พอจะตักจริงสักหน่อยนะครับน้องก้าวมาแย่งแล้วนะครับ อืม อืมให้ผักเขาด้วยนะครับ อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยกุดๆมันที่จับค่ะ พ่อขาหนูกลัวมันล้น
อืมอันนี้ให้น้องก้าวนะครับ
ขอผักขอผักขอผัก ขอผักบ้าง พอแล้ว
อืมอ่ะน้องก้าว
อืมเอาตะเกียบหนู เอาตะเกียบหนูมา ตะเกียบตะเกียบหนูไปทำอะไร
เดี๋ยวต้องใส่หมูก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้
นี่นะคะนี่นี่เห็นไหม นี่มันคือนวดหัว
อืมมามากินด้วยกันนะครับระหว่างรอหมูสุกนะครับ อืมกลิ่นมันหอมมากเลยนะครับ อืม
มองเห็น
ว้าว นี่นะครับ มามากินด้วยกันนะครับอืม
ก็ให้พ่อ
นะ
เห็นพ่อกินได้กินแค่เนื้อหมู
ดูนะครับน่ากินมากเลยนะครับ โอเค อืม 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 อืมอร่อยมาก น้องก้าวเขาแอบกินก่อนนะครับเขาเลยอิ่ม ผมกินที่หลัง ยังหิวเลยครับ
พ่อกินหมดเลย
อืม
ดูอันนี้กัน
อืม อืม ถ้าใครชอบคลิปคลิปแนวนี้นะครับก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย
อ่าลาด้วยคำนี้นะครับโอโอครับ